หลักหลักร้อยหลายร้อยล้านนะครับในในระดับพื้นที่นะครับแต่แต่แต่ว่าช่วงโควิดเนี่ยระดับมันก็เขาเรียกอะไรปริมาณมันมันหายไปนะครับแต่ว่าวันนี้เราฟื้นกลับมาเนี่ยเราก็ต้องกลับให้ให้เท่าเท่าของเดิมแล้วก็เพิ่มเพิ่มเติมให้ให้สูงขึ้นครับ ระดับทั่วไปที่ เงินน้อยหน่อย หลักสิบหลักร้อยเราก็มีสินค้าที่จำหน่ายเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในงานเนี่ยสามารถที่จะเลือกซื้อเลือกหาได้มีความหลากหลายนะครับก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมแล้วก็กำลังซื้อในกระเป๋าของแต่ละท่านซึ่งตอบสนองได้กับคนทุกกลุ่มนะครับ
อย่างโดย
จริงๆแล้วเนี่ยในระดับพื้นที่เนี่ยเราเราก็ส่งในประเทศไทยเนี่ยเป็นเป็นกลุ่มเป้าหมายอยู่แล้วตอนนี้เรากำลังไปทำตลาดที่เวียดนามแล้วก็จีนอยู่นะครับซึ่งเรามี เอ็ม โอ ยู กับทางเวียดนามแล้วก็จีนทางจีนตอนใต้ซึ่งเป็นตลาดใหญ่ทีเดียวนะครับเรามีการแลกเปลี่ยน การเป็นบ้านพี่เมืองน้องนะครับแล้วก็ผมมีโอกาสที่จะไปโรดโชว์ในเดือนกันยายนนี้นะครับที่ที่ที่ทางจีนตอนใต้นะครับที่ฉงชิ่ง มณฑลกวางซี คือคือหลังจากสถานการณ์โควิดเนี่ยทุกทุกอย่างมันซบเอ่อก่อนก่อนโควิดอ่ะซบเซาและหลังโควิดเนี่ยเราย้อนกลับไปในอดีตเมื่อปีก่อนปีหกสามนะครับแล้วก็ต้องเพิ่มเพิ่ม เอาปีหกสามเป็นเป็นฐานแล้วก็เพิ่มขึ้นมากกว่าปีหกสามสักเท่าตัวอันนั้นคือเป้าหมายที่เราอยากอยากทำให้ได้ครับ
มองกล้องครับ หนึ่งสองสาม ขอบคุณมากครับ สามครับ